สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮ by joe channel ครับผมเจอกันอีกแล้วเขามาพ่อกันแล้วมื้อนี้ครับหากับของปลามากินน้ำกันเด้อมื้อนี้ครับไอ้โจมี่นี่ครับนี่ซี่โครงอ่อนหมูครับผมไหน ขั้นตอนการทำที่ไอ้โจเฮ็ดก้อนหนานี่คือบริไทยให้เบิ่งครับผมทายเบิ่งขาวๆก็คือไอ้โจตั้งน้ำแล้วก็ใส่กระเทียมใส่เกลือเข้าไปต้มให้มันสุกนิดนึงครับผมแล้วเราจะมาทำการย่างกับพริกหม่าล่านะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิเสนอเมนูซี่โครงอ่อนหมูย่างพริกหม่าล่าสูตรเด็ดครับผมโอเคสำหรับมื้อนี้ก็มาเสียบหมูกันแหละครับตอนนี้ ไฟหอนแล้ว ซี่โครงหมูไอ้โจต้มเสร็จแล้วก็มาทำการ ตากแดดพึ่งแดดหน่อยนึงครับผมเดี๋ยวขึ้นทำการย่างเลยเนาะมา นี่ครับวางเข้าไปเลยครับ คนหีบของเฮานี่แหละ ย่างไฟอ่อนๆครับผมแต่จะทำการท่า ซอสหอยแล้วก็พริกมาล่าโรยนิดนึงลองออกมาหอมอร่อยแซ่บแน่นอนเดี๋ยวมาเบิ่งมาติดตามรับชมกันครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตย่างจะเข้าก่อน พริกจวดๆเลยทุกคน ดูสิ สีเขาออกมาเหลืองแป๊บเดียวครับผม นี่แหละถ้าเขาย่าง เห็นบ่มันสีเหลืองเขาต้มแล้วมาย่างมันสีเหลืองครับผมเหลืองสวยเลยแหละ แต่ว่าต้องค่อยดูดีๆครับ พอมันเหลืองหน่อยนึงเขาสีเอาน้ำมันหอยครับผมทานิดนึงครับบ่ต้องทาหนามาก ถ้ามันกลัว ซึ่งเนื้อมันสิออกพุยๆมันสิแซ่บครับผม เนื้อออกพุย ถ้าจะเป็นเนื้อสดๆนี่มันก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง อันนี้เขาเอาไปต้มก่อนมาตากแดดเฮ็ดคล้ายๆ การทำหมูกรอบ อีกด้านหนึ่งไฟมันลุกจวดๆโพด โอ้ตัวนี้ก็ ด้านหนึ่งเบิ้ง ว่ามันเหลืองงามทำได้แล้วโอ้โห ยอดเลยจานนี้มันเหลืองงามครับผมนี่ใจการแล้วตรงนี้ครับยีท่าบางๆอีกรอบนึงครับผมแล้วก็สิเอาพริกมาลาโรยเลยด้านนี้เนาะแล้วอีกด้านนึงก็ คือกันครับ เหลืองได้ที่แล้ว ทาเสร็จแล้วก็หมาล่าครับผมโรยเข้าไปเลย ความหอมอยู่นี่แหละหอมจวดๆเลย แล้วมันจะซึมซับเขาเนื้อ เราไม่ย่างโดนไฟหน่อยนึงนะพริกมะลามันจะหอมมากเลยทุก มันซึมกลับไปเข้าไปใน เนื้อเลย ยอด ครับ อีกด้านหนึ่งครับผม โค้งสุดท้ายแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนี่ นี่ โรยเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยโรยเพิ่มเข้าไปได้ อีกหน่อยหนึ่ง แต่บ่พอเผ็ด บ่พอหอม ตอนกินเฮาเพิ่มหม่าล่าได้ครับ นะ นี่ ตอนนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อน เข้าเนื้อ เข้าเนื้อ ได้แล้ว พริก เพิ่มความหอมนิดนึง เห็นบ่ ตรงนี้มันหอมแล้ว เฮาสิเอาจานมาทากันให้มันย่างโดนไฟนิดนึง มันก็สิหอมได้ที่เลย พอเลยทีนี้ นี่ ตอนนี้ดูสิ พริกของเราครับผม สุดยอดบ่ นี่เราพริกหม่าล่า ย่างซี่โครงอ่อนหมูครับผม ได้การ ได้การ ไปครับ ไปแซ่บๆนำกันครับผม จัดเลย เฮา
โอเค
สำหรับเมนูเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ ถ้ามีกับข้าวกับปลาก็เตรียมมาเสิร์ฟมาแซ่บนำกันเนาะ หากับข้าวกับปลามากินนำกันครับ สิได้แซ่บม่วนเมนูไปนำกันเด้อทุกๆคน สำหรับมื้อนี้ครับ ก็สิขออนุญาตมาตอบหนึ่งคอมเมนต์คือกันล่ะ ไอ้โจชอบคอมเมนต์นี่ครับ เพราะว่าเป็นเหมือนจะเป็นคนติดตามเก่าแก่เหลือเกิน กะจากคลิปที่โจกินตำกุ้งสดนะ ตำกุ้งสดไข่แดงดอง นี่ก็เป็นหนึ่งคอมเมนต์ครับผมที่ให้กำลังใจมากกะเป็นเพิ่นบอกว่าสู้ค่ะ จะดูจนหยดสุดท้ายเหมือนกัน FCTJ FCTJ นี่คือคนที่เก่าเลยแหละ เพราะว่าไอ้โจเว้าถึงอยู่ไต้หวันพุ้น FCTJ เนาะ แล้วก็รักๆ บ้างเต้นเหมือนเดิมนะคะ ชอบมาก ตั้งกล้องเอง พี่เปิดใจยอมรับปรับปรุงคือดี FC จากขอนแก่นนะคะ ว่าซั่น โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคอมเมนต์ดีๆเนาะ สำหรับคอมเมนต์บ่ดีก็บ่อ่านดอก <laughs> เข้าไปเบิ่งเอาเองโลด โอเคครับ กำลังใจดีๆก็คือการคอมเมนต์ดีๆแบบนี้แหละครับผม ผมก็พยายามเฮ็ดปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับผม เนี่ยเมนูของเฮาแซ่บแน่นอน เสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อย มาๆครับ มาแซ่บนำกัน โอ้ เหงื่อแตกซึกๆเลยตอนนี้ มาทุกคน นี่เรามีมีดประจำช่องด้วยนะ นี่ <laughs> มีดเฮา มา เดี๋ยวลองฉีกเบิ่งก่อน ฉีกบ่ได้เฮาก็เอามีดกรีดแล้วเนาะ โอ้ แผ่นบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ นี่ แผ่นใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกเบิ่งเด้อ <laughs> แผ่นกับหน้าคนน่ะซ้ำกันน่ะ เอา ดึงออกมาก่อน โอ้ สงสัยจะยากว่ะทุกคน เดี๋ยวต้องใช้มีดกรีดนะ นี่ เอามีดปาดลงเลย ต้มนี่โจต้มสุกพอประมาณครับ บ่ได้ต้มแบบสุกจนเปื่อยอ่ะ นี่ ฉีกดึงออกมาเลยนี่ พุ้นนะ เออ เอ้ย เออ ดึงจนข้อสั่นปาดเอาดีกว่านั่นชัวร์กว่า เห็นปะออกมาหนึ่งซีนแล้ว สำหรับน้ำจิ้มเขาก็มีครับผมพริกมาล่าเพิ่มเติมเขาก็มี นี่อย่างน้อยนึงแล้วก็สีออกมาเลย มันจะติดตรงขอตรงนี้เองนิดเดียว เดี๋ยวลองแห่นเบิ่งเดี๋ยวก็หูว่าแซ่บซ้ำใดเนาะ ปาดออกมาครับ ซี่โครงหมูอ่อนมันมีเนื้อติดค่อนข้างหลายครับผม โอ้มาพอสำนีละลุยกันเลยทีนี้เฮา ปาด นี่ทุกคน เน้นๆมากๆขออนุญาตลุยเละๆเลยเด้อมืออาจจะเลอะนิดหน่อยครับผม ธรรมดาละการกินมือเนาะนี่ ขออนุญาตสีกเลยทีนี้เฮา โหอย่างนัวทุกคนฟังท่ายซอสหอยอ่ะซอสน้ำมันหอยอ่ะ ทาไปแล้วก็มาล่ามันปรุงสำเร็จแล้วก็คือมีความเค็มๆจังหน่อย ลงตัวมากเลย เห็นดี ยิบ มาใส่อีกจังหน่อย รายการครับ มันโรยหมาล่าเพิ่มไปเมื่อกี้มันแบบเพิ่มความหอมความเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึง ความนัว ให้ถูกสอดซอย นัวมากทุกคน เนื้อล้วนๆ เราออกเลยแต่กระดูกว่ะ เดี๋ยวกระดูกนิดนึง จิ้มจิ้มเนาะ จิ้มหวาน อร่อย แซ่บๆทุกคน มาทานสุดๆเลย เนี่ยดึงออกมาเลย เห็นอีหลี จิ้มแบบตอนห่อนๆมันอร่อยครับครับ ลาโรยอีก หั่นเข้าไป นี่แหละความเข้มของหม่าล่าครับความนัว เห็นปะ จับกันเนาะ สุดยอดความแซ่บอันนี้เลย หวาน กินแบบบ้องจิ้มนี่ยังแซ่บเลยจิ้มก็อร่อยกันแต่คนละแบบ เพื่อเป็นกระดูกอ่อนอ่อนสุดๆอะ อืม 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 เรื่องปวดๆเลยเนาะ ดูจะเละ ก็รู้สึกว่าปากม่อมไม่ดีเลยนะ อืม เสร็จจังหวะก่อนเนาะ ปาด นี่คือเขาเนี่ย เขากวาง พอดีเลย เห็นบ่ สองเขา ขาเดียวกับลักเขาข้างเดียว หรือว่าอีกด้านหนึ่งก็โดนสวมเขา ไปครับ แซ่บๆเหมือนกัน อร่อยครับ เผ็ดซี้ดซ้าด ลูกน้องครับ แผ่นนี้เขากินหมดแล้วครับ ก็เก็บไว้ เก็บตกจังหน่อยนึง ลูกน้องฮ้องอยากกินนำเรา โอเคครับผม คลิปนี้กลับมาม่วนมาแซ่บกันครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปเนาะ ก็มีอหย่างแนะนำก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ครับผม ส่วนเป็นเมนูหรือว่าติติงก็ได้ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ปานนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ